สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประภัสสรธัญวณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ อายุ 21 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธนบุรีค่ะ ปัจจุบันเป็นครูผู้ช่วยสอนศิลปศาสตร์การต่อสู้ประจำชาติไทยอาวุธไทยโบราณค่ะ เริ่มต้นคือหนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านขุนประเทศอะค่ะ แล้วก็ครูหนูเห็นครูเขามาสอนรุ่นพี่ แล้วหนูก็มาดูเอ๊ะเสียงอะไรเอะอะโวยวายกันเอี้ยเอี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยมาดูอ้าวเขาสอนการต่อสู้กันแล้ว หนูก็ชอบแล้วก็สนใจที่อยากจะเรียนค่ะ ก็เลยไปหาครูเขา ครูเขาก็บอกว่ามันมีสอนวันอาทิตย์ค่ะที่วัดศรีนวลแล้วก็หนูก็เลยไปเรียนค่ะ ค่ะมีความตั้งใจมากค่ะที่มาเข้าร่วมรายการนี้ ตั้งใจของหนูมีอยู่2อย่าง อย่างแรกเลยคือต้องการหาเงินทุนที่ไปสร้างค่ายพญาตากขึ้นมา เพื่อที่ให้มันดีกว่าเดิม แล้วอย่างที่สองก็คือ หนูเป็นความหวังสุดท้ายของแม่ ใช่ เพราะว่าพี่เกเรียนไปแล้ว แล้วแม่เขาหวังอยู่กับตัวหนูก็คือจะได้เลี้ยงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ หวังจะได้ทำงานในวงการบันเทิง แล้วก็เลี้ยงแม่ให้สบาย ภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยนะคะ ก็คือ มีสองเรื่อง เรื่องแรกคือกราบเท้าแม่ได้ กราบเท้าเลย เพราะว่า ครูสอนค่ะ ครูกิตฤทธิเดชาเป็นคนสอน อย่างที่สองก็คือ หนูได้มาถึงจุดนี้ 12 คนสุดท้ายจากคนทั้งประเทศ อันนี้ภูมิใจมากด้วยค่ะ เพราะว่า กว่าจะผ่านอะไรมาได้เนี่ยมันก็ยากพอสมควร แล้วคู่แข่งจากทั้งประเทศเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เก่ง เขาเก่งทั้งนั้นเลยแล้ว เราฝ่าฟันมาจนถึงจุดเนี้ย หนูถือว่ามันสุดยอดมากครับ ความภูมิใจ ค่ะสิ่งแรกเลยนะคะ ที่หนูท้อแท้แล้วหมดกำลังใจคือหนูจะนึกถึงแม่ ก็นึกถึงแม่แล้วก็นึกถึงคำสอนแม่ ใช่ แม่ก็จะสอนว่าคนเราเป็นเกิดมาเป็นคนอะท้อได้แต่อย่าถอย ก็อยากจะบอกกับแม่นะว่า หนูก็รู้ว่าแม่หวังกับหนูเยอะอะไรอย่างนี้ หนูก็ ทำให้ดีที่สุด เพราะว่าหนูเปลี่ยนตัวเองแล้ว ค่ะ คนทางบ้านนะคะ ที่ตามเชียร์หนูอยู่นะคะ หนูก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้หนูคอยเชียร์หนูโดยตลอดนะคะ ก็ วันนี้เมย์ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่ามันจะลำบากแค่ไหนอะไรอย่างนี้ หนูท้อได้แต่หนูจะไม่ถอยแน่นอน เพราะว่าภายใต้ดวงอาทิตย์เนี้ยไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ มีแต่สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำค่ะ หนูจะสู้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็ลุกจะกลัวอะไรแค่เดินออกจากเงา ของตัวเองหนทางจะไกลไกลอยู่ที่เรา